นะฮะ กล่องทึบใบหนึ่งเนี่ย มีลูกแก้วขนาดเท่ากันอยู่12ลูก ลูกแก้วอยู่ในกล่องสงสัยว่าจะเป็นเรื่องของ ความน่าจะเป็นเนาะใช่ไหมความน่าจะเป็นซึ่งเรียนแล้ว เป็นสีส้มอยู่4ลูกสีฟ้า4ลูกสีแดง4ลูก4 32พอดีนะฮะ หยิบสุ่มเนี่ยลูกแก้วออกมาจากกล่องครั้งละ1ลูกโดยที่ไม่ใส่คืนคือหยิบออกไปเลยนะครับ ถ้าลูกแก้วที่หยิบสุ่มในครั้งที่1และครั้งที่2เนี่ยเป็นสีแดงทั้ง2ลูก แล้วการหยิบสุ่มลูกแก้วจากกล่องในครั้งที่3เนี่ยมีความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้ลูกแก้วสีแดงเท่ากับเท่าใด โอ เค มันมีทั้งหมด12ลูกเนาะ เราอาจจะวาดรูปกล่อง นะฮะ มีกล่อง มีสีแดงอยู่4ลูก1 2 3 4นะครับ มีสีฟ้าอยู่4ลูก1 2 3 4แล้วก็มีสีส้มอยู่4ลูก1 2 3 4อย่างนี้นะฮะ โอเคไหม หยิบสุ่มลูกแก้วเนี่ยออกจากกล่องครั้งละ1ลูก มีความน่าจะเป็นที่หยิบ ได้ลูกแก้วสีแดงเท่ากับเท่าใด ครั้งที่1เนี่ยก็คือสีแดง ครั้งที่2ก็คือสีแดง ถูกไหม ครั้งที่3เนี่ย สรุปแล้วเหลือสีแดงอยู่กี่ลูกครับผม เอาไปแล้ว2แดง2ลูกถูกปะ2ลูก ทีนี้ อันนี้คือเหตุการณ์ใช่ปะ event อันเนี้ยเลข2เนี่ยเรียกว่า event ถูกไหมฮะ เราต้องการหา sample space ครับ sample space พี่ถามว่า sample space ของการหยิบครั้งที่3เนี่ย น้องคิดว่ามันเท่าไหร่เอ่ย
เอ่อ
2เหรอ มันถูกหยิบออกไปแล้ว2ลูกนะ2ลูกนี้หายไปแล้วนะตกลงมาเหลือกี่ลูก
สอง
ทุกสีอ่ะมันเหลือกี่ลูก10ลูกถูกป่ะ sample space คือ10ครับผม ถูกไหม เพราะนั้นคำตอบก็คือ2ส่วน10ครับ เพราะนั้น ป๊อปอ่ะ เพราะฉะนั้น ความน่าจะเป็นก็เท่ากับ NE ส่วน NS ใช่ป่ะ ก็คือ2ส่วน10เท่ากับ1ส่วน5ครับผม จบไหม คิดอย่างเงี้ย นะ คิดอย่างเงี้ยฮะ ตอบข้อ4 1ส่วน5ฮะ